ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถุงผ้านะคะ เต็มท้ายรถกระบะแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับและเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เพื่อนๆของอาอ้อยนำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เอาผ้ามาบริจาคซอยกัน ให้ศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะ ที่ได้เฮ็ดบุญร่วมกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไม้ที่อาอ้อยจะเอาไปให้เขาเจ้า ผู้เขาได้ใช้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอาอ้อยก็สิเดินทางไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะคะ นี่ ได้เต็มท้ายรถกระบะแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเสื้อผ้ามือสองนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่บริจาคเสื้อผ้าให้กับศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้บุญหลายๆนำกันเด้อจ้าเด้อ สาธุ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่พ้อกันโดนอีกแล้วเด้อจ้ะ เจอกันในห้องส่งนะคะ มื้อนี้อาอ้อยกำลังสิเอาเสื้อผ้ามือสองไปศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ กำลังขับรถไปเนี่ยพี่น้อง เต็มท้ายรถกระบะนะคะ อาอ้อยมื้อนี้ก็ไปผู้เดียวค่ะพี่น้อง ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งค่ะ ที่อาอ้อยจะไปเฮ็ดโรงทานศูนย์ร่วมใจคนพิการ แล้วก็เอาเสื้อผ้ามือสองไปบริจาคให้ศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรนะ ที่เอาไปนี่คือว่าอาอ้อยก็เอาไปทุกปีละ ถ้าแฟนคลับผู้ที่ติดตามอาอ้อยก็เบิ่งคลิปอาอ้อยก็สิได้เห็น ปีนี้ก็จะถ่ายเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดโรงทาน แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลายดอก เพราะว่าอาหน่อยก็บ่ได้ซอยอาอ้อย เพราะว่าอาหน่อยขายของ ปีนี้อาอ้อยก็สิไปผู้เดียวกับหมู่กับพวกค่ะพี่น้อง ชวนหมู่พวกไปซอย ปีนี้ก็มีเพื่อนสุขเพื่อนฝูงแฟนคลับก็ซอยกันเฮ็ดบุญกับอาอ้อยนะคะ ปีนี้ก็ได้พัดลมประมาณสักหกเจ็ดโตแล้วพี่น้อง บ่ได้หลายคือทุกปีนะคะ เพราะว่าอาอ้อยก็บ่ค่อยได้บอกคนหลายค่ะ แบบจ่อๆ จ่อๆ มื้อค่ะ อาอ้อยก็ยากนำการนำงานแหน่ ช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดงานเจ้าของหลายกว่า พอสิใกล้สิ้นเดือน คือจะ พอสิเข้าเดือนเมษา ปลายๆ เดือนอาอ้อยค่อยมา อันแล่นหาหมู่หาพวกซอยค่ะพี่น้อง เสื้อผ้านี่ก็มื้อเดียวหมู่ก็เอามาสี่ถุงห้าถุงเลยค่ะ ก็เลยระดมกันเอามา แต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยอาอ้อยต้องเอามาก่อนงาน มื้องานนะคะ เพราะว่ามื้องานนี่หม่องจอดรถก็บ่มี แล้วคนมันก็สิหลายพร้อม มื้องานนี่ก็สิเอาพวกพัดลมกับของมาจักมาแจ๊กนี่ล่ะ มาสอยดาวร่วมกิจกรรมนำเพิ่นนะคะ แฟนคลับผู้ใดติดตามอาอ้อยก็เข้าไปดูช่องอาอ้อย Channel นำเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เว้าโดนเด้อพี่น้อง ลิ้นแข็ง เพราะว่ามื้อนี้แอร์เย็นจักหน่อย เพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง ฝนตกรินเด้นี่ อาอ้อยขับรถมานี่ฝนตกรินจักหน่อยหนึ่ง ผ้าคือสิบ่เปียกนะ เพราะว่ามันเซาแล้ว พอฝนเซาแล้วอาอ้อยก็เลยได้ขับรถมาอย่างพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบิ่งช่องของอาอ้อยคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ก็เบิ่งแยงกันคือเก่า อย่าทิ้งอย่าขว้างอาอ้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อาอ้อยนะเด้อจ้าเด้อ เนี่ยกำลังขับไปทางไปสามพร้าวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปถึง อาอ้อยก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาเสื้อผ้าไปให้ศูนย์รวมใจนำกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวนี้เฮากำลังขับรถอยู่จ้ะ ขับรถอย่างปลอดภัย เดี๋ยวเฮาไปถึงหม่อง เฮาค่อยไปมอบนำกันเด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็มาถึงศูนย์ร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ กำลังพากันขนผ้าลงรถกันค่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่ฝนตกแฮงๆ
เขียด 2 โลมันหักน้ำมันออก
มาถึงก็มากินก้อยไข่มดแดงกับเพิ่นพี่น้อง
ก้อยไข่มดแดง
<laughs> เพิ่นดึง
มาหอดเจ๊กินไข่
เออ มาหอดจูงแขนกินไข่ ก้อยไข่มดแดงนะคะ
แต่ฉันยังโจมมาไว้ เจ้ามาโจม เจ้าก็ทักเอาเหมือนกัน
นี่ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
เสื้อผ้า
เออ
นะ
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย
สมาคมร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นายกสมาคมคนพิการนะคะ คนสวยค่ะ ค่ะ
นั่นแฟน
ค่ะ สวัสดีค่ะ เสื้อผ้ามาบริจาคให้กับสมาคมเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กันทั่วหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่จ้ะ อาอ้อยมาถึงหม่องแล้วนะคะ ได้มอบให้เรียบร้อยแล้ว กับนายกเพิ่นนะคะ ทุกปีค่ะพี่น้อง อาอ้อยมาเฮ็ดร่วมกับเพิ่นทุกปีนะคะ สาธุ